เอ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะ
ดูดีจังวะ
มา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 ขึ้นรถขึ้นรถ
เราจำบ้านเราดีนะเราจำบ้านเราดีนะเพื่อนจำบ้านเราดีนะปืนปืนรอนะปืนอ่ะจำบ้านเราดีนะ
ขึ้นรถขึ้นรถมา
ขับออกไปนะอยู่ตรงบ้านเราไม่ต้องขับออก
ชนมันเลยอย่าไปกลัวชนแม่งเลยชนแม่งเลย
ขึ้นไปเลยบัมขึ้นไปบัมไปบัมมาบัมมาบัมมา
เราจำบ้านเรานะ
มึงเห็นรถมึงเห็นรถมึงเห็นรถโลป่ะมึงเห็นรถ
ร้อยสิบโลมัน
สี่สิบโลฝั่งซ้าย
โลมันอ่ะร้อยสี่สิบโลมันอ่ะงอดิ
ผมนะ
ร้อยสี่สิบโลมาดิ
มึงเห็นรถมันป่ะ
โลมาดิมันจะพังแล้ว
เยอะขอกันเยอะๆนะ
มามึงเอามันดิมึงบัมดิมึงบัม
ร้อยสี่สิบโลฝั่งซ้าย
มันลงที่บ้านเรามันลงที่บ้านเรา
ไปกลับรวมบ้านใช่ไหม
เออที่บ้านมันลงที่บ้าน
เพื่อนเพื่อนเราตกเพื่อนเราตกเพื่อนเราตกหนึ่งคน
ตรงไหน
ตรงบ้านเรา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 
ตายบอดเกาะกลุ่มกันไว้
มึงยิงมันล่วงรถดิมึงยิงมึงยิงมันล่วงรถดิ มึงยิงมันล่วงดิ มึงยิงดิมึงยิงมันล่วงรถคนนึง
เอากลับมา
เร็ว
มันล่วงแล้วมันล่วงแล้วพี่ซูป้าแล้วพังพี่ซูป้าแล้วพังเพื่อนเราหลุดแล้วพี่
มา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 ลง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 
เอแดงบ้านเรา
เอแดงบ้านเรากลับมาบ้านเรา
เฮ้ยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนตะกูเพื่อนเราโดนตะกู ลงตะกูลงตะกู
มารวมมารวม
เพื่อนเราโดนวิ่งกลับมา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 
มารวมรวมบ้านเรา
มึงปาระเบิดดิมึงปาระเบิดดิ
อยู่บ้านเรามาเร็ว
เพื่อนเราโดนหนึ่งคนมึงลงรถ
เฮ้ยสู้เลยเอาแม่งดิเอาแม่ง
เอาดิเอาดิเอาดิ
กักศพมัน
มึงไปดิมึงวิ่งไปมึงวิ่งดันไปมึงดันไปได้มึงดันไปได้มึงดันไปได้มึงเล่นเลย
ลงเยอะไปเยอะ
มึงเกาะไปมึงเกาะไปมึงดันขึ้นมา
เฮ้ยดันไปดิมันลงเยอะมากดันไป
ดันไปไม้อะไม้อะไม้แนวหน้าดันไปดันไปเลย
กักศพด้วยกักศพด้วยกักศพ
กระสมมันด้วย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 
กักศพด้วยแบ็คแบ็คแบ็ค
กระสมมัน เออ
ตายตาย
มึงเอามันมามึงเอามันมามึงเอามันมาอุ้ยเหี้ยเป็นอีกแล้ว
มึงไหว
มาศพมามาศพมา
มึงเอามันมาข้างหลังดันไปข้างหน้าข้างหลังดันไปข้างหน้า
หยิบศพไป
เอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบนะ
ศพมาศพมามันเกินแล้วมันเกินแล้ว
เฮ้ยข้างหลังดันไปข้างหน้า
เอซี่เล่น
มาเล่นบ้านเราหมดก่อน
เอซี่คือ
เนี่ยมึงเห็นป่ะมึงไหวแล้วมึงไหวแล้วมึงดันขึ้นมา มึงดันขึ้นมา
มากลางมากลางให้หมดมากลางให้หมด
ไอ้ขวามึงไม่ไหวแล้วมึงหนี
มึงดันไป
มากลางมากลางมากลางให้หมดมากลางให้หมด
มึงขับมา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  มึงดันมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยจอกูเป็นไรจอกูเป็นไรอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจอกู
เอาศพไปเอาศพไป
จอกูพับไอ้สัตว์
ไป
จอกูพับจอกูพับ
กลับไปรวมกันดีเอซี กลับไปรวมเพื่อนกลับไปรวมเพื่อน
หลังบ้านเยอะ
ไหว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 น้อง
ไปเลยไปเลยไปเลย
เมาเพื่อนเมาเพื่อนหน่อยดิเมาเพื่อนหลังบ้านหน่อยดิ
จ่อเสี่ยว
ดูไข่ ดูไข่ด้วยดูไข่ด้วย
หน่อยหน่อยพี่
ว่าไงว่าไง
จอกูพับไปไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไหวกูไอ้เหี้ยสกอตแกไป
ดันไปเลยดันขึ้นไปมึงดันขึ้นไปเลย
เฮ้ยเราย้ายบ้านได้ปะ
ตรงนี้มันจะมา มันจะดันมา มันจะดันมา มันจะดันมา
ไม่ต้องกลัว
มันไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ไหวไอ้สัสมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนด้วยไอ้สัสมึงชุบเพื่อน เอสสามมึงดึงเพื่อนมา
มึงไม่ไหว
เฮ้ยวิ่งตัดรถหาเหี้ยอะไรสัตว์โง่ควาย
สวยมาก
เฮ้ยชุบหน่อยกัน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 ไปเลยไป
ปิดมา
พี่เดซี่ยิงดิพี่เดซี่
เพื่อนดิ
ฟังดิใจเย็น
ไอ้มันมาหลังบ้านกลับมาบ้านหน่อยมามาหลังบ้านย้ายศพมา
กันกูดิมกันกูดิมกัน
อ๋อแล้วถ้าสกอต
มาหลังบ้าน
ใหญ่เลยนะครับโอ้ยังไงฮะ
กลับมาบ้านหน่อยดิมึงกลับมาบ้าน
ดีเพื่อนดิมึงดีที่บ้านดิมึงดีที่บ้านดิกูชุบแล้วตรงนั้น
น้อยกันน้อยกันน้อย
สกอตลีตรงนี้ได้นะครับเกมเปลี่ยนนะครับผม ว้าย
กลับมาบ้านหน่อยดิ
สกอตมึงเห็นปะแล้วก็ว่าเขาไหมมึงมาหน่อยมึงมาหน่อยสกอตมึงมาช่วยเพื่อนกันเพื่อนชุบ
สกอตเปลี่ยนมีดเป็นเปลี่ยนชุบหน่อย
สกอตมีเป็นตัวชุบ
มันจะหมดแล้วเหี้ยแถวเหี้ย
แก๊งเหี้ยกาก
เหี้ยแก๊งกาก
โคตรกากแก๊งโคตรกาก
เล่นน้องกูไหวไอ้เหี้ยเล่นอะไรไอ้เหี้ยน้องกูไหวเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัส
เหี้ยปากหลามเหี้ยโง่มีโง่คุย
เป็นควยอะไรไอ้สัสเล่นน้องกูไหวไอ้เหี้ย
ดันมาช่วยเพื่อนหน่อยมันจะหมดแล้ว
แก๊งกากเหี้ยไอ้สามแก๊ง
เป็นเหี้ยอะไรฮะไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัสมึงเก่งเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยกากไอ้สัตว์
สกอตเพื่อนได้ยินเปล่า
สามพี่จะชบเอส
เหี้ย
ล้างล้าง
เป็นเหี้ยอะไรเสียงไปไหนไอ้เหี้ย
กูบักปะวะไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
เสียงหน่อยดิสัตว์
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยกากเหี้ยกากแก๊งกากแก๊งกาก
อุ้ย
เหี้ยแก๊งกากเลยเหี้ยมีควยแล้วป่ะมีควยแล้วป่ะเหี้ยแก๊งกากมีควยแล้วป่ะมึงไอ้เหี้ยแก๊งกากเหี้ยแก๊งกาก
เย้ครับไอ้เหี้ยพ่อกูโทรมาด่าไอ้สัสไอ้เหี้ยพ่อกูโทรมาด่าไอ้สัสไอ้เหี้ยไอ้สัสเลย
เอ็มนายเยอะแล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัสมึงส่งมามึงฟังกูมึงฟังกูเฮ้ยสกอตสกอตสกอตเงียบสกอตเงียบ
ฟังฟัง
สกอตเงียบเงียบไปเอาศพมันซ่อมรถไปเอาศพซ่อมรถเข้าวอเข้าวอเข้าวอ
สกอตเข้าไว้ให้หมดสกอตเข้า
กูบอกให้เข้าวอ
เข้าวอพี่เขา
มาอุ้มศพเราไปไปซ่อมรถ
คุยมันไม่มีเหี้ยอะไรเลย อย่าคนกันต่อ
เข้าวอเข้าวอเข้าวอเลิกบัฟเลิกบัฟเลิกบัฟเข้าวอเข้าวออุ้มศพไปเอารถไปเอารถ
ไปเอาศพไปซ่อมรถ
ไม่เป็นไร
ไปซ่อมรถ ไปซ่อมรถ ไปซ่อมรถไปซ่อมรถ
อันนี้เรากับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเลิกบัฟดิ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 
พอพอสติสติ
สติ
ฟัง
มีนะพี่
มึงซ่อมรถ
พี่ข้างในยังมีอยู่นะข้างในอ่ะ
ศพตรงไหนอีกครับศพตรงไหนอีก
พี่ข้างในข้างใน
มีมีหนูยังไม่ได้ศพมีมี
นู่นนู่นข้างในข้างในลูกปะ
ใครไม่มีศพไปถือศพของตัวเองไปไปเอาศพของตัวเองเลิกบัฟได้แล้วไปเอาศพมา
เลิกบัฟเลิกบัฟไปที่รถตัวเองเร็ว
เลิกปั๊บไอ้เหี้ย
ศพศพ
นะคะอุ้มนั่งหนึ่งนะไม่นั่งสองนะอุ้มอ่ะ
เงียบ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 
พอแล้ว
ใครบัฟวะ
ใครบ้าบะไปตาม
เงียบเงียบนี้เงียบดีเงียบดีเงียบดี
แบ็คแบ็คกูเลียน
เหมือนตอรอตอรอมกำลังไป
ฟังฟังฟังนะ ฟังนะ ฟังนะ ฟังพี่ ฟังพี่ เอารถไปจอด เอา โอ้โหจอ
ศพเหลือไหมอ่ะศพเหลือไหมอ่ะ
มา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 ศพที่พี่มาศพที่พี่มา
ไม่ผมผมไม่อุ้มพี่ผมไม่อยากอุ้มเดี๋ยวผมรอช่วยเพื่อนดีกว่า
อ๋อ โอเค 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 พี่ก็จะรอช่วยเพื่อน มีใครจะเอาศพเพิ่มไหมครับ มีใครจะเอาศพเพิ่มไหม
เพื่อนเราหมดอย่างอ่ะ
ขอกุ๊บครับเซอร์วิส
อยู่ไหน
อ่ะฟัง
อยู่นี่พี่มีรถเราอยู่นี่พี่
ฟังนะครับ
ฟังฟังฟัง
หนึ่งสองสาม
อยู่นี่พี่ยืนอยู่กับรถนี่
รู้มือนะไอ้พวกเด็กเหี้ยรู้มือนะแล้วรู้มือ
อย่าปล้นอย่าปล้นอย่าปล้นโหโหไปไปไป
กระจายออกกระจายออก
ออกออกออก